สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวันนี้ราคาทองพุ่งแรงมากราคาทองวันนี้อังคารที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเปิดตลาดเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีปรับขึ้นแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเมื่อเทียบกับประกาศราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของวันจันทร์ที่ตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาทั้งหมดสี่รอบซึ่งเป็นการปรับขึ้นติดต่อกันทั้งสี่รอบรวมสองร้อยบาทราคาซื้อขายทองคำในประเทศชนิด เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วันอังคารที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศครั้งที่หนึ่งราคาทองรูปพรรณขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันสองร้อย บาทรับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทยี่สิบแปด สตางค์ราคาทองคำแท่งขายออกบาทละ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทรับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาทราคาซื้อขายทองคำในประเทศชนิด เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศครั้งที่สี่ครั้งสุดท้ายราคาทองรูปพรรณขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาทรับซื้อบาทละ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทแปดสิบสี่ สตางค์ราคาทองคำแท่งขายออกบาทละ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทรับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทราคาทอง Gold Spot เช้านี้ปรับเพิ่มขึ้นสู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ดอลลาร์หลังจากปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาพุ่งขึ้น สามสิบเอ็ด ดอลลาร์สู่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดจุดสี่ ดอลลาร์โดยได้แรงหนุนจากการซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อในขณะที่ตลาดติดตามการแถลงของนายเจอโรมพาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดในสัปดาห์นี้เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้เกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อและทิศทางอัตราดอกเบี้ยสหรัฐราคาทองคำฮ่องกงเปิดตลาดเช้านี้พุ่งขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์ฮ่องกงสู่ระดับ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ฮ่องกงท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ